สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับผมช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวนะครับสี่ประตูเข้าใหม่นะครับ Mitsubishi Triton นะครับ เครื่อง สองจุดห้า GLS สิงคโปร์นะครับ GLS ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมนี่ก่อนที่เราจะพาไปชมรถนะครับ ฝากลูกค้านะครับ ติดตามเซลโยให้หน่อยนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งให้สักนิดนึงนะครับผม คันนี้นะครับ Mitsubishi นะครับสี่ประตูนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อน แปดพัน เองครับผม แปดพัน นิดๆนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะพาไปชมรถกันนะครับผม ไปที่แม็กก่อนเลยนี่ครับแม็กสวยๆเลยนี่ครับ กิ๊บๆเลยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมนี่ด้านหน้านะครับทรงดุเลยนะครับ Triton สีดำคันนี้นะครับดุสวยงามมากนี่ครับผม GLS นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ไฟนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ไม่มีเหลืองเลยครับเงาวับ ไฟตัดหมอกนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมเหมือนเดิม ด้านข้างนะครับ นี่เลยด้านข้างก็จะเป็นคิ้วนะครับ สีเทานะครับผม นี่สวยงามเลยนะครับสี่ประตูคันนี้นะครับผ่อนสบายๆกระจกโครเมียมนะครับผม Mitsubishi Triton สีเทาคันสีดำคันนี้นะครับ สภาพถือว่าโอเคเลยครับแม็กใหม่ยางใหม่สี่ล้อ ปี สองพันสิบเอ็ด สีดำนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ กดทักเข้ามาหรือว่ากดติดตามแล้วเข้ามาคุยกันได้เลยครับ ปฏิพัฒน์ออโต้เรามีรถให้เลือกมากมายหลายแบบเลยนะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ วิบวับแค่ไหนนี่ครับผมภายในก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ มีที่พักแขนนะครับ ด้านหลัง นี่ครับผม สวยงามมาก ด้านหน้าคนขับนะครับ คอนโซลประตูนะครับร่องรอยการใช้งานนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ เดิมๆรถเดิมๆเลยนะครับคันนี้หน้าจอ สภาพสวยงามนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้ทำเป็นเล่นไปนะครับผม Mitsubishi Triton นะครับ เครื่อง สองจุดห้า GLS Auto นะครับคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยกันเลยนะครับผม